นะครับฟีฟ่าหนองบัวแดงเมืองชัยภูมินะฮะ ทำการ เป็นฝ่ายซ่อมบำรุงนะฮะหัวหน้าฝ่ายซ่อมบำรุงที่
โอ้ ที่
FA เมืองชัยภูมิ <laughs> เนี่ยฮะ มีบรรยากาศ รอบร้านนะฮะรถวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่แหละฮะปิดปิดอีกแล้วครับศาลพระภูมิ <laughs> ครับผมบรรยากาศ ร้าน FA นะฮะ
อาจจะลุกขึ้นเสียง
กลุ่มเครื่องเสียง บรรยากาศนะครับผม
แงนขึ้นไปบนฟ้าพอเห็นแต่หมอกขาว
เริ่มมีอาการแล้วนะครับเริ่มมีอาการแล้ว นะฮะ ช่างฟ้านะครับ
โอ้ยจะถ่ายรูปมันนี่แตกได้หอย
เอาเลยแตกข้างนอกแล้วเอ้ย
โอเคผ่าน
งาน
ไม่
นะฮะการซ่อมผ่านไปด้วยดี ไม่แตกปุ๊บปะปุ๊บปะนะครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงสักครู่นะครับผม
เครื่องแฮป
อ๋อครับตอนนี้กำลังเทสเครื่องนะฮะ <laughs> พาเครื่องมาซ่อมนะครับจากสระบุรีนะครับ
นี่ตัว5-2วันด้วย
แต่พวกนี้เป็นทีดีพี่
เป็นพวกทีดีครับพี่ ทีดีกำลังทำลอง ยังไม่ขายแบบ
อ๋อยัง
ให้ยังขายแบบให้คนกันเองไปลองใช้ครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้วางตลาดครับผม
แถวบ้านก็เก็บข้อมูล
สเปคมัน เท่าไหร่
ได้แค่4 โอห์ม
ฮะ
ได้แค่4 โอห์ม
4 โอห์มเลย
ครับ4 โอห์มก็ 3,000 4,000 วัตต์
เสื้อขายไหมเสื้อ
ขายครับขาย
ไอ้ตัวนี้ขายไหม
ขาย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 
ฝากใจใส่ทานตะวันครับผมมอบพิเศษกับทีมงาน
ลูกเลยตามมาด้วยเลยวะเนี่ย
เอาไอ้ซีเรียสก็แวะเที่ยวกันก็ได้พี่
เออ
อยู่นี่ก็มีใกล้ๆ20 โล
อ๋อ
ออกไป ไอ้น้ำตกตาดโตนนะครับพี่ บุกไปได้เลยใกล้ๆ
เรามีงานเดโม่ไหมไม่ตรงนี้
มันจะมีช่วง25 26เนี่ยช่วงนั้นน่ะ งานเครื่องเสียงกลางแจ้งเขา
เดี๋ยวได้ไปเปิดบูธขายของ